สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำผัดลูกชิ้นปลากรายทำเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำลูกชิ้นกันเลยค่ะ เราจะใช้น้ำสะอาดแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็นำน้ำเกลือเมื่อกี้มานวดกับเนื้อปลากรายนะคะ นวดไปเรื่อยๆจนเนื้อปลากรายนุ่มค่ะ ในการนวดเราก็จะเอาน้ำเกลือมาใส่ลงไปเรื่อยๆจนเหนียว จนเนื้อปลากรายมันเหนียวดีค่ะ มีลักษณะแบบนี้นะคะ ที่จะติดมือมากขึ้น จากนั้นเราก็จะตีแบบนี้ค่ะ ตีกับกะละมังแบบนี้นะคะ เพื่อให้เนื้อปลากรายของเราเหนียวดีค่ะ จากนั้นก็จะนำไปลวกนะคะ เราจะใช้น้ำร้อนที่ไม่ได้เดือดค่ะ น้ำร้อน จากนั้นเราก็เอามือจุ่มน้ำแล้วก็มาหยิบปลากรายที่เรานวดเมื่อกี้ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปจนหมด รอให้เนื้อปลากรายมันลอยขึ้นมานะคะ เนื้อปลากรายมันลอยขึ้นมาก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะตักไปน็อกน้ำเย็นทันทีนะคะ น็อกน้ำเย็นจะทำให้เนื้อปลากรายของเราเหนียวหนึบนะคะ ต่อไปเราจะทำมะเขือ เทคนิคในการทำมะเขือเราจะใส่น้ำกับเกลือแช่ลงไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะซาวรอบแรกนะคะ ซาวล้างออก จะสังเกตว่าน้ำที่เราล้างมะเขือรอบแรกจะมีสีเปลี่ยนไปนะคะ สีจะดำมากขึ้น จากนั้นเราก็จะนำมะเขือที่เราล้างในรอบแรกมาคลุกกับเกลืออีก ประมาณ1ช้อนชานะคะ แล้วก็นวดมะเขือไปเรื่อยๆค่ะ พอทั่วดีแล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปแช่ไว้นะคะ แช่ไว้สัก 2-3 นาทีนะคะ จากนั้นก็นำไปล้างออกค่ะ ต่อไปเราจะทำการผัดลูกชิ้นนะคะ ใส่น้ำมันหมูลงไปแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ผัดให้กระเทียมเหลืองดี เราก็จะนำพริกที่ตำกับกระเทียมมาผัด ผัดให้ทุกอย่างมันเข้ากันดีแล้วก็หอมมากๆ จากนั้นก็ใส่ลูกชิ้นปลากรายลงไป ใส่น้ำล้างครกที่ตำพริกลงไปค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่มะเขือ ลงไปผัด ผัดไปเรื่อยๆ จากนั้นเราก็จะเติมเกลือนิดนึง ผงปรุงรส 1ช้อนชา แล้วก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาลใครชอบหวานก็ใส่ได้เยอะ ใครไม่ชอบก็ใส่น้อยลงนะคะ จากนั้นก็ปล่อยให้เดือด เดือดจนมะเขือของเราสุกนะครับ เราจะคอยกลับไปกลับมาเพื่อให้มะเขือมันโดนกับน้ำร้อนแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ชิมรสดูแล้วก็ใส่ใบโหระพาแล้วก็ใบมะกรูดลงไป ผัดให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ หอมมากๆ